สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอิงดาวอิงฟ้านะคะ วันนี้เราจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ แต่ก่อนที่จะให้ เอ่อแต่ก่อนที่จะเล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะ จะให้อาหารปลาก่อนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันเนาะ
ไม่ไม่
เราเก็บขยะด้วยเก็บขยะเอาไปทิ้ง อ่ะแกะเลย แกะเลย
มือแม่จะสกปรกไหมเอา
อ่ะ ระวังตกน้ำนะ เอาวางไว้เลยดูด้วยปลากินเยอะไหม โว้
โอ้มันรู้เลยอ่ะพ่อ
ปลาดุกยักษ์ ฟ้าวางไว้เลยลูก อ่าเดี๋ยวมันมากินแล้ว อืม ไอพี่ดาวให้นกเหรอ
ใช่ ตกใจหมดเลยมีนกตัวหนึ่งไม่เข้าพวกด้วย อุ้ย อุ้ย นกพิราบตัวใหญ่ นกเข้าพวกก็สองตัว
ไม่ต้องปล่อยใช่ไหม
ใช่
จะกัดมือพ่อไหมเนี่ย
ไม่กัดหรอก
อุ้ยพ่อกลัว
มันอยู่แต่ในน้ำ
เยอะมาก อ่ะใกล้หมดแล้วลูกเดี๋ยวเราไปเล่นสเก็ตบอร์ดข้างบนนะเทให้หมดเลยพี่ดาว
เคเหรอ
โยนให้หมดเลยครับ ดูซิมันมาแย่งกันไหมอ่าหมดแล้ว โอ้โหโอ้โห อุ้ยตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่
ไม่ใช่ปลามันขึ้นมาบกนะโหหมดเลยอ่ะไม่ใช่ปลามันขึ้นมาบกนะพี่ดาว
หมดแล้วเหรอ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นสเก็ตบอร์ดข้างบนดีกว่าไป
อุ้ยอย่าโยนเอาดู ไป
เอาไปทิ้งขยะนะมาเอามาให้พ่อมา
เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยค่ะ
มาสแกนสแกน
แม่หนูเข้า
ไป เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นกันดีกว่า คนไม่ค่อยเยอะวันนี้ อ่ะ
ตอนนี้เราถึงตรงกลางแล้วนะคะ
เดี๋ยวหาที่เล่นกัน แต่พี่ดาวกับอิงฟ้าลงไปวิ่งฝั่งนู้นหน่อย ลงมาจากฝั่งนู้นนะลูก
เตรียมจะเห็นคนล้มกัน
ตอนนี้กำลังหัดอยู่นะ มาพ่อจับให้ก่อน หนูทรงตัวให้อยู่นะ ไป มันไม่ลื่นเหรอลูก เอาไปเองอ่ะไปเอง
แต่ว่าถ้าพื้น
อ่าค่อยๆมาลูกซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ถ้าวันนี้ไม่ล้มก็ไม่กลับบ้าน
อ่า ไป มาเลย อ่า ทรงตัวให้ได้ มา แค่นี้เหรอ
ยังค่ะ หมายถึงว่าศาลาคืออะไร ในนั้นน่ะ
ก็คือศาลาไง
หมายถึงว่าศาลาเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้นั่งพักไงลูก
เอาไว้หลบแดดอ่ะ
หลบแดดหลบฝน
หลบแดด
นับหนึ่งถึงสามแล้ว
หนึ่งสองสามเริ่ม
อ่า เอาขาถีบไป ไปอีก ใครตก ก่อนแพ้นะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ยกขา หนึ่ง สอง อ่า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
อ่ะ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอเล่นสเก็ต ขอตัวไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนนะคะ ไปแล้ว
ไป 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 เร็ว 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 ไป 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 ยาวๆไปเลย
เดี๋ยวค่อยทำใหม่นะ